กับเอ่อรายการ
แก๊ง
แก๊ง HYPER นะครับ
ครับ
เราจะไปบุกบุกปล้นร้านยี่สิบบาทนะครับ
ปล้นหรือจน
ปล้นนะ
เออ
ปล้นร้านยี่สิบบาท
เดี๋ยวมึงต้องข้ามถนนอีก ตัดตัดไปเลยไหม
ไม่ต้องเพิ่งนี่คืออุปกรณ์สำหรับการปล้นนะครับ
เออ
นี่ครับดูหัวปล้น
ไหนไอชี้นี่ไม่เห็น
เนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นกล้องอ่ะไม่เห็น เออ
เนี่ยดูดูดูอ๋อเลเซอร์เลเซอร์ครับ <laughs> ตกแล้วเราจะตัดไปก่อนนะครับรอแป๊บ
โอเค
นี่ครับเราก็มาถึงกันแล้ว
ยังยังยัง
นี่คือร้านนี้ครับร้านนี้ เป็นเป็นกลางวันละ นี่ครับเห็นป้ายแล้วใช่ไหมครับ
เออ เข้าไปยังเดี๋ยวตัดตอนเข้าร้านเลย เออ
นี่ครับเราก็ถึงกันแล้วครับโอ้โหดูของ
โอ้ โคตรแออัดในกระเป๋าที่กูซื้ออันไหนวะ
อ๋อ
ไม่ไม่มีนี่หว่า
เออ
ครับ
มีแต่บอกพวกนะ
เออ
เฮ้ยเห็นเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
เห็น อันนี้
ของเยอะแยะมากมายครับมาดูมาดูนี่
เนี่ยที่ตั้งมึงอะ
เนี่ยครับ
อันนี้กูก็มีอยู่บ้านนะ
อุปกรณ์การถ่ายการเอ่อเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยอันนี้
อะไรอะไรของมึงน่ะ
เอาไว้ใช้กับจอยไงใช้กับจอยโทรศัพท์ได้เอาเอาจอยเอาจอยเอาจอยเพทูอ่ะมันใช้ได้เนี่ย
เออ เออ เอาละ
เนี่ยครับ
เอาดิ ครับ รอเฮียอะไรครับ
เอาสีดำเนี่ย
ตามใจ
ครับเนี่ยคิดสิ่งที่เราจะซื้อครับ
เดี๋ยว มันคืออะไรอะแดปเตอร์อะไรของมึงเนี่ยถือกล้องแป๊บ
ครับ
โอ้ใจแล้ว
อ๋อ
แต่หัวตรงนี้มันใช้ได้เฉพาะ Android ใช่ไหม
อืม
โอเค
เฮ้ยอุ้ยอันนี้อะไรวะ
กูจะรู้ไหมล่ะ
เนี่ย
โอเคส ไอโฟนห้า
สำหรับของมือ iPhone
เออ กูรู้อยู่
สี่ทำไมไม่ซื้อล่ะ
เนี่ยกูมีอันนะ
เนี่ยฟิล์มฟิล์ม
สี่ห้า
เออ
ไอซีเนี่ย
สี่
เออว่ะเดี๋ยวโอ้แม่งสายโคตรเยอะ
เยอะแยะมากมาย
หูฟัง หูฟัง
เธอสั่ง
วันนั้นเราเอาไหนวะที่ไฟดูดหู
เนี่ยเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมีอันนี้เลยเนี่ยไมเซลฟี่ก็ยังมีครับ
เดี๋ยวเอาจับไว้ จับไว้ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นหลอดไฟแต่แม่งเป็นพัดลม
ไหนครับ
หาย
ทาสีไหนครับ
เอา สีฟ้าสีฟ้า
นี่ครับ
โอเค
เอาอะไรอีกไหม
เอาอยู่
เอาอะไรครับ
ไม่รู้
โอ้โหน้ำหอมมันดู เชดเค ดมแล้วตายกูดมแล้วตาย
<laughs>
ไปดูตรงอื่นดิ
ไปไป อันนี้ เดินนำกูดีครับ
โอ้โห
มีรถขายมา
ว่าจะซื้อไปครับ
ซื้อไปขับ
คนเยอะจัง
อาหารปลาแม่งก็มี อะไรวะ อ๋อ
อะไรวะ
ลองถาม
ไป เราไปดูของเล่นกันตรงนู้นตรงนู้น
กู พากูเลยขายเลย
อืม นี่ไง
อะไร
ที่ว่าซื้อเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยห้องวิทย์อะ
เออ อันนี้
นี่ไม้ลูกปิงปองแม่งอย่างเยอะเลย โอ้โหไม้ปิงปอง
เอเอาเอาไปทำครัว เอาไปทำครัว
อะไรกันนะ เอาอะไรอีก
เดินดูก่อนดิ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ล่ะ
มือหนึ่งกูก็หิ้วโทรศัพท์มือหนึ่งกูก็ถือโทรศัพท์
เยอะแยะมากมายครับโอ้โห
แค่ว่า
เฮ้ยในโฆษณาเห็นไหมน่ะ
คืออะไร
รับมีดที่รับมีดไง
อ๋อรับมีดแบบโยนมีดมาแล้วก็ฟึบใช่ป่ะ
<laughs> ใช่แล้ว คนละอย่าง หมูจาน
เอาจานครับละยี่สิบบาทเองถูกๆฮะมาเลยจังหวัดชัยภูมินะครับ
อืม
ไอ้ผ้าเอาเช็ดคอมใช่ป่ะโน้ตบุ๊ก
เออฉันไม่ซื้อไปละ เนี่ยกูมีกล้องแบบนี้แหละเนี่ย
เออ แล้วก็เอาไฟถ่ายแล้วเอาโทรศัพท์ถ่าย
หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน